สวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการ พระเครื่องเมืองไทย กลับมาพบกันอีกแล้ว กับเหรียญพระครูภาวนากิตติคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมศาลา พระเกจิอาจารย์ยุคกลางเก่ากลางใหม่ ผู้ทรงไว้ซึ่งศีลจรรย์ วัดอันงดงาม มีความสมถะ และเป็นพระนักพัฒนาสร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่พุทธศาสนาจนเป็นที่เชิดชู ท่านไม่นิยมสร้างวัตถุมงคล วัตถุมงคลที่ท่านสร้างจึงมีน้อยมากและเป็นที่หวงแหนยิ่งนักโดยเฉพาะเหรียญหล่อรุ่นแรก ซึ่งสร้างขึ้นมีสองพิมพ์คือพิมพ์หน้าเสือและพิมพ์คอน้ำเต้า พระครูภาวนากิติคุณ หรือที่เรารู้จักกันในนามหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเป็นชาวตำบลธรรมศาลาเกิดที่บ้านหนองอ้อในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ร่ำเรียนหนังสือไทยและขอมเป็นพระครูปริมานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดธรรมศาลาตั้งแต่เยาว์วัยพออายุได้สิบห้าปีบิดาได้นำไปฝากศึกษาต่อกับพระอธิการชาเจ้าอาวาสวัดสามกระบือเผือกและบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุครบบวชในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดธรรมศาลาได้รับฉายา อินทรสโรท่านเป็นพระภิกษุที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาวิทยาการต่างๆทั้งด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระและได้รับการถ่ายทอดวิชาพุทธาคมตลอดจนปฏิบัติ สมณะวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงพ่อก้อนวัดบ่อตะกั่วพระครูปริมานุรักษ์วัดธรรมศาลาซึ่งเป็นพระกรรมาวาจาพระครูทักษิณานุกิจ พระอาจารย์อูดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกซึ่งล้วนเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาวิทยาอาคมในสมัยนั้นทั้งสิ้น ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระครูปริมานุรักษ์ มรณภาพลงท่านจึงรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดธรรมศาลาสืบต่อมาท่านทำการพัฒนาวัดธรรมศาลาจากวัดเล็กๆสร้างพระอุโบสถสร้างศาลาการประเรียนฌาปนกิจสถานและเสนาสนะต่างๆ จนวัดมีความเจริญรุ่งเรืองนอกจากนี้ยังพัฒนาการศึกษาสำหรับกุลบุตรกุลธิดาโดยสร้างโรงเรียนประชาบาลให้เด็กๆได้มีโอกาสเล่าเรียนในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทที่พระครูภาวนากิติคุณ ท่านมรณภาพไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม สิริอายุ แปดสิบสาม ปี หกสิบเจ็ด พรรษา เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อย พิมพ์คอน้ำเต้า เป็นหนึ่งเหรียญหล่อรุ่นแรก สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเนื้อโลหะ ผสมระหว่างทองเหลือง และทองคำ รวมทั้งเนื้อแร่เกาะล้าน เนื้อจะมีกระแสเหลืองอมเขียว ลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนใบเสมา แต่ตรงข้ามเว้า เข้ามาคล้ายน้ำเต้า จึงเรียกชื่อพิมพ์คอน้ำเต้า พิมพ์ด้านหน้าขอบโดยรอบเป็นลายกนก ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อน้อย ครึ่งรูป ด้านหลังพื้นเรียบ ตรงกลางเป็นยันนะ ขดเป็นวง ขึ้นยอดเป็น อุณาโลม หรือที่เรียกกันว่ายันนะทรงแผ่นดิน เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยพิมพ์คอน้ำเต้านี้ มีการสร้างขึ้นอีกสองครั้ง คือในปีพศ สองพันห้าร้อยสอง และปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่จะมีตัวเลขครั้งในการสร้างกำกับและเนื้อโลหะที่แตกต่างกัน